สวัสดีครับพี่นะโม
สวัสดีครับ
เรามาอ่านนิทานก่อนนอนกันนะคะ พี่นะโมจะอ่านเรื่องอะไรนะเอาเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหน้าปกก่อน
หนูปลูกได้เอง
วายอ่านใหม่ดิ
หนู ปลูก ได้ เองได้
<laughs> หนูปลูกเองได้โอ้ยพี่โมตั้งใจมากอ่ะพี่โมเริ่มอ่านให้ฟังหน่อยสิคะ
ไป เตรียมข่าวไหน มีเหลืออย่างสนุก
มีเรื่อง
คนโก ไอโป
อืม
มาเลย ไปจานา
ว้าวน่าสนใจเมล็ดปริศนา ยังไงอีก
ตอนอะไร นะ
ต้นอะไรนะ
เด็ก
ฮะลอลิง
เล็ก
เล็ก
กระจิ๋วเล็ก
กระจิตริด กระจิ๋วหลิวอะไรเรากระจิตริด
โนเต ฟ้า ไก่
อือฮะ พอเราอีกก็
เป็น
นี่อะไร
กะ
ซออายอ
สายไปโก
เออ
แม่อ่าน
ให้แม่อ่านโอเค พ่อรู้ไหมคะ ต้นอะไรเอ่ยช่วยบอกหนูเตยได้ไหมพ่อขา ไม่ยากไม่ยากหากลูกอยากรู้มาลองปลูกดูด้วยกันดีกว่าอุ้ยดีจังเลยเราแบ่งกันอ่านใช่ไหมลูก เอ
ได้
อดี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 ช่วยกันช่วยกัน อาตาพี่โม
หนูเตยตาโต
อืม
ตื่นเต้นดีใจ
เออ
ปลูกได้ปลูกได้
เออ
สบายบือ
อ่านได้ลูก เป็นผู้ชายก็อ่านได้
ปา กา
เออพ่อขา พี่โมอย่าดิ้นหนังสือสิเดี๋ยวเอง
ปา จอย ตากดิน
อืม
ลงกระดาษ หน่อย
น้อย ลงกระถางน้อย
หนูเตย ก้อยกะ
อืม
ยานมาเล็ก จ๋าจ๋า
เออ ดีมากลูก อ่ะ ต่อไปตามแม่แอนอ่านนะ อ่ะ ให้ดูรูปก่อน แม่แอนก็อ่าน หนูจะดูแล รดน้ำทุกวัน หนูเตยแข็งขันยิ้มหวานอาสา รดเช้ารดเย็น ตื่นเต้นจดจ่อ ต้นอะไรหนอชักอยากเห็นหน้า
เออ
เออ ตาพี่โมแล้ว พี่โม อ่ะ พี่โมดิ้นอะไรเนี่ย ขยุกขยิก อ่ะ อ่านต่อ ตาพี่โมละ
หลายวันผ่านไป
อือ
ดินไม่ กระดิก
อืม
ไม่ปองไม่ เปะ
พอลออีกอพริก
ปิก
อืม
ไม่ผลิตต้นกล้า
หนูหนูหนูจ๋าพอลออีผลิลูกไม่ผลิต้นกล้านะ ต่อไป
จากเคยตื่นเต้น
อืม
รถเย็นรถจา
เออ
ก็เลย
ก็
บางเบา
อ่าฮะ
ละเลยเวลา
เออ ก็รดน้ำเช้าเย็นแล้วไม่ออกหนูเตยก็เลยไม่ตื่นเต้นละ อ้าวเช้านี้เป็นอะไรหนูเตยร้องไห้เลย เกิดอะไรขึ้น แม่นะขออ่านนะ ไม่ช้าไม่นานดินเริ่มแข็งโป๊ก ไม่ชุ่มไม่โชกเหมือนดังก่อนหน้า เหมือนดังก่อนหน้านะ หนูเตยหน้าเบ้เบะปากร้องไห้ เสียอกเสียใจไม่น่าไม่น่า เห็นไหมไม่รดน้ำดินแข็งโป๊กเลย ทีนี้ต้นไม้รอดไหมคะพี่โม
ลา
รอดเหรอ เหรอ เอารอดเหรอ อ๋อ ไม่รอดหรอกลูก ต้นเมื่อกี้ดินแข็งโป๊กมันตายแล้วอะสิต้นไม้ อ่าหน้านี้คุณพ่อว่าไงคะ โอ้โอ
โอโลปะ
อืม
อย่า เพิ่ง ท้อใจ
อืม
เราลอง ปลูกใหม่
อืม
สบาย เบื่อ โลกจ๋า
อืมเก่งลูก
ไม่นาน
ตอโอนอตนไม่โท
ต้น ออก จาก
ต้นอ่อน ไม่นานต้นอ่อนนะโมเว้นช่วงเลยลูกมันเป็น บทสัมผัสนะ
จากเมล็ดใหม่
อืม
ก็ ผลิต
พอรออีไม่มีตอเต่าลูก พอรออีอะออกเสียงว่า พล
ไป
ี
ยอดใบ
อ่า
ไอ เตย ตื่นตา
เออ นะพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรก็ปลูกใหม่นะ สบายมากลูกจ๋าพอปลูกทีนี้ เป็นไงงอกไม่ตายแล้ว แล้วทีนี้ของแม่แอนอ่านนะหนูเตยรดน้ำ เช้าสายบ่ายเย็น เตยเน้นรดน้ำจนแฉะจนฉ่ำ ตลอดเวลาแต่แล้วต้นอ่อน
อืม
ที่เพิ่งผลิใบ ก็เริ่มเปลี่ยนไป เฉาลงช้าช้า เอา ปลูกต้นไม้มันยากใช่ไหมลูก เฉาลงอีกแล้วสงสารหนูเตยจัง เอาร้องไห้เลย ร้องไห้ละอ่าคุณพ่อว่าไง
น้องเตย เสีย ใจ
เออหนูเตยเสียใจ
หลังไอโอโอ
อืม
ต้นไม้ไม่ โต
อือฮะ
อีกแล้วป้ากา
อืม
ก่อนตีกองป้า ตาแต่ ไปใหญ่
อืม อ๋อเอาเอาไม่โทรเอ้า
เอา
เออ
ลองปลูกใหม่
อืม
สบายเบื่อ โลกจ๋า
อ่าคุณพ่อนี่ดีจังเลยนะให้กำลังใจลูกเนาะ
ใจ
อืม หาต่อไป เย้ นี่หนูเตยยิ้ม แสดงว่ามันเป็นยังไง นี่หน้าสุดท้ายยังเนี่ย่
แม อ่าน
ตาแม่นะ เมล็ดน้อยนิดลองผิดลองถูก ค่อยเลี้ยงค่อยปลูก แตกตุ่มแตกตา รุ่งเช้าวันใหม่ ไหวไหววอยวอย ดอกตุ่มค่อยๆคลี่ยิ้มเริงร่า อ่า ให้ดูดอกไม้ของหนูเตย อันนี้นะโมรู้จักไหมเนี่ยดอกอะไรเนี่ย
ได้
ฮะ
ดาวเลย
เออดาวเรือง สีเหลืองเชียว อ่ะ อันนี้ในห้องเรียนของหนูเตยใช่ไหมลูก
น้ำเจ้าตา
หน้าสุดท้ายก็คือหนูเตยเอาต้นไม้ไปส่งคุณครูแล้วใช่ไหม
ใจ
เออ นี่ก็มีของเพื่อนๆด้วย ในต้นไหนของหนูเตยนะโมรู้ไหม ตื้อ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 พี่โมหาเจอไหมเนี่ยพี่โม ต้นไม้ของหนูเตย ดอกดาวเรืองถูกต้องครับผม หน้าสุดท้ายให้ใครอ่าน
อาไม่
อ่าให้แม่อ่านนะ ปิดเทอมคราวนี้มีเรื่องตื่นเต้น เด็กๆได้เห็นดอกไม้นานา เหลืองส้มชมพู อู้หูหลากสี ขาวม่วงก็มีดอกอะไรหนา หนูหนูรู้ไหม ลองทายเฉลย ดอกไม้หนูเตย ดอกอะไรนะ ดอกอะไรนะ ดาวเรือง
เลย
โอเค อ่ะวันนี้พี่โมอ่านนิทานจบแล้ว
ลา กา
อ๋อราคาเล่มเนี้ยเหรอ นี่ติดที่หลังปกเจ็ดสิบห้าบาท แต่เราซื้อไม่ถึงหรอกนะ เพราะเราไปซื้อกันที่งาน งานอะไรคะ
สัปดาห์นั้นจะ
เออ สัปดาห์หนังสือครั้งล่าสุดที่เราไปก็น่าจะสองสามปีที่แล้วเนาะก่อนโควิดแล้ว
จะ
โอเค วันนี้พี่โมเก่งมากเลยนะ
กับ
เดี๋ยวเรามาอ่านกันอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปรื้อหนังสือมาอ่านกันอีกนะลูกเนาะ
กับ
คืนนี้ bye bye good night ทุกๆคนก่อนนะ
บายบาย
bye bye ครับ เจอกันใหม่ขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องน้องนะโม สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับผม
กับ